สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ริมคลองบางมดจ้า วันนี้เราก็จะมาดูปลาหมอคางดำนะคะ ว่าวันนี้จะเยอะไหมนะคะ ที่เห็นอยู่นู่นก็ใช่นะคะ ทุกคนที่เป็นเงาๆเนาะ ตรงริมฝั่งนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ปลาหมอคางดำใช่หมดเลย เนี่ยเต็มเลยนะคะ ทุกคนดู คือมันเยอะมากๆเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ ทุกคนดูนะ นี่นะคะ ใช่หมดเลยนะดำๆจุดๆเนี่ยใช่หมดเลยนะ เป็นปลาหมอคางดำหมดเลย นี่นะคะ ที่นี่คลองบางมดนะคะ กรุงเทพมหานครจ้า เต็มเลยนะ เป็นสายเลยนะทุกคน ใช่หมดเลยนะคะ เยอะมากๆนะทุกคนเยอะมากๆดู